ใครๆก็รู้ว่าคนที่ร่วมในการสั่งการให้เกิดการตายขึ้นก็รัฐมนตรีกลาโหมสมัยนั้นเป็นกรรมการสอช ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนที่ยังกินข้าวอยู่ไม่ได้กินอย่างอื่นแทนข้าวเนี่ยทุกคนรู้ครับเพื่อไทยต้องการจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐไม่มีอย่างอื่นเลย นี่ก็ต้องยอมรับว่ารู้ว่าคุณอยากเป็นรัฐบาล และทางเดียวที่คุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องร่วมมือกับพลเอกประวิตรเป็นความผิดของคุณไหมที่ต้องบีบบังคับ ให้คุณจะต้องไปร่วมมือกับพลเอกประวิตร ทั้งที่ความจริงคุณอาจจะไม่อยากก็ได้ก็ไม่ใช่ความผิดของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่ความผิดของอุ๊งอิ๊งนะทำไมครับก็เพราะรัฐธรรมนูญโจรเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มันเขียนไว้อย่างนั้น มันเขียนให้สมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบคนมามีสิทธิ์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย ไม่ว่าคุณจะได้สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบคุณก็ตั้งรัฐบาลเป็นนายกไม่ได้เพราะเขาต้องอาศัยเสียงสองร้อยประธานโทษครับสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง นี่ผมพูดด้วยความเข้าใจนะ ว่า คุณตั้งรัฐบาลไม่ได้และที่เศรษฐาไปพูดที่กาฬสินธุ์พูดที่ร้อยเอ็ดบอกว่าจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนะ ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็กฎหมายมันเขียนไว้อย่างนี้มันกฎหมายโจรก็บอกแล้วมันเขียนให้โจรโจรมาจากการปล้นอำนาจของประชาชน ท่านทั้งหลายครับมันไม่ใช่ความผิดของพรรคเพื่อไทย แต่ที่เราพูดกันวันนี้คือทำไมคุณไม่ชัดเจน แสดงว่าคุณอยากจะไปเป็นรัฐบาล โดยไม่สนใจเลย ว่าพี่น้องประชาชนนี่เขาไม่อยากได้พลเอกประวิตรมาเป็นรัฐบาล เพราะพลเอกประวิตรเนี่ย มีแต่คนปัญญาอ่อนในประเทศนี้แหละครับที่เชื่อว่าพลเอกประวิตรน่ะ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการรัฐประหาร แล้วพี่น้องคนเสื้อแดงที่เขาตายเป็นร้อยบาดเจ็บสองพันเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าคนที่ร่วมในการสั่งการให้เกิดการตายขึ้น ทำให้มีความตาย ให้เกิดการบาดเจ็บ ก็รัฐมนตรีกลาโหมสมัยนั้นเป็นกรรมการสอช ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เขาไม่ต้องการสิ่งนี้ เมื่อเขาไม่ต้องการสิ่งนี้เขาจึงต้องการความชัดเจนไงครับ แต่คุณก็ไม่ให้เขา ท่านทั้งหลายครับ การโยนคำตอบไปที่ประชาชนนั่นแหละจะเป็นคำตอบที่คุณจะได้รับ ผมบอกไว้วันนี้ การที่ฟังคุณอุ๊งอิ๊งจนจบเมื่อวานนี้เนี่ย พูดกันตรงๆไปตรงมา คนที่ยังกินข้าวอยู่ ไม่ได้กินอย่างอื่นแทนข้าวเนี่ย หรือในสมองยังมีสมองนี่ในกะโหลกยังมีเนื้อสมองอยู่เนี่ย ทุกคนรู้ครับ รู้อย่างชัดแจ้งแดงแจ๋เลยว่า เพื่อไทยต้องการจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ ไม่มีอย่างอื่นเลย คนที่ยังกินข้าวเป็นอาหารอยู่ คนที่ภายใต้กะโหลกเนี่ยยังมีเนื้อสมองอยู่เขารู้ครับรู้ว่ายังไงเพื่อไทยก็อยากจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐคำว่าอยากจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนั้นน่ะ ทิ้งข้อแม้ไว้ว่านายกรัฐมนตรีเหมือนที่คุณยืนยันน่ะต้องมาจากพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งยืนยันนะแต่ในความเป็นจริงจะเป็นได้ไหมเนี่ย ผมถามว่าจะเป็นได้หรือเปล่า อุ๊งอิ๊งเชื่อเหรอ อดีตนายกทักษิณเชื่อเหรอ ว่าคนอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จะยอมมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี ให้กับนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร อดีตนายกทักษิณท่านเชื่อเหรอครับ ผมว่าถ้าท่านเชื่อเนี่ยท่านต้องไปโรงพยาบาลนะ ท่านต้องไปรับการรักษานะ ท่านต้องกินยา บี ห้า นะ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือเรื่องที่เราต้องพูดกันไง และส่วนใครจะเชื่อว่าสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊ง พูดนะ คือการไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐนะ ผมว่าท่านทั้งหลายก็ต้องไปดูนะ คนที่เชื่อ ว่าสิ่งที่ท่านกินยังเป็นข้าวอยู่หรือเปล่า หรือท่านทานอย่างอื่นเป็นอาหาร หรือในสมองของท่านในกะโหลกของท่านเนี่ย มันเป็นเนื้อสมองหรือมันเป็นอย่างอื่น <laughs> ท่านต้องไปตรวจ ตัวเองนะครับ ต้องดูตัวเองว่าตัวเองนี่ป่วยหรือเปล่าดิที่เชื่อดิ ถ้าป่วยก็รีบไปรักษา ท่านทั้งหลายจึงสรุปไว้วันนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก หลังเลือกตั้ง สองพรรคหลักจะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลนั่นคือพรรคพลังประชารัฐ กับพรรค เพื่อไทย พูดไว้ตรงนี้เลย เพราะ มันเป็นทางเดียวที่สมประโยชน์ของเขา พลเอกประวิตรจะเป็นนายกได้เพื่อไทยต้องสนับสนุนเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลได้ต้องเป็นรัฐบาลกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นเพราะผมบอกว่าภูมิใจไทยนี่เขากลัวพลเอกประยุทธ์ มากกว่าพลเอกประวิตรนี่คือสิ่งที่ท่านต้องเอาไปคิดนะ ดังนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์กระตุกเชือก ภูมิใจไทยก็ต้องไป พลเอกประยุทธ์สั่งให้อนุทินกระโดด อนุทินต้องถามว่า ที่ไหนครับท่าน <laughs> จะให้กระโดดไปที่ไหน ไม่ได้ตั้งถามเหตุผลอะไรเลยนี่คือความเป็นจริงก็ มันมัดคออยู่ในกระบวนการสุดท้ายของการ พิพากษาว่าจะอยู่หรือตายไง อยู่หรือตายนี่คือ ทางการเมืองนะมีชีวิตทางการเมืองต่อไป หรือจะตาย ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากในสมการ ที่ถอดออกมาจากอุ๊งอิ๊งเนี่ย เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าเชื่อว่าทำได้ก็ทำนะครับ บอกอดีตนายกทักษิณเลย บอกเนี่ยผมนี่ละบอกแล้วท่านก็แล้วท่านเป็นแฟนคลับผมนะอดีตนายกทักษิณบอกท่านนะ ถ้าท่านเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ท่านทำเลย บอกลูกสาวท่านเลย สั่งการมาที่ ทีมงานของท่านก็ได้ ว่าทำเลยครับทำแบบนี้เลย แล้วจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ดังนั้นท่านทั้งหลายครับ ประชาชนก็จะมีกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเขาก็เห็นท่าแท้เหมือนผมนี่แหละ บอกว่าอ้าว นี่มันร่วมกันหลอกต้มประชาชน จบการเลือกตั้งก็จะไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันใช่ไหม แต่พลเอกประวิตรนี่แกไม่ได้ต้มนะแกบอกว่าแกจับมือได้กับทุกพรรคนะ แกจะก้าวข้ามความขัดแย้งไงเอาละจะก้าวข้ามก็ก้าวข้าม แต่สำคัญที่สุดนี่พรรคเพื่อไทยจะต้องตอบแฟนคลับของตนเองนะและวันนี้ คนที่เขามีจิตใจเป็นธรรมที่ไม่เอา การสืบทอดอำนาจเนี่ยผมบอกว่าคะแนนไหลหนีเนี่ย สำรวจอีกเจ็ดวันคะแนนนิยมของอุ๊งอิ๊งก็จะตกลงมาอีก เขาก็จะหนีสิครับจะหนีไปเลือกไหนล่ะมันก็เหลือสองพรรค ที่ประกาศว่าไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็คือก้าวไกลกับไทยสร้างไทย แน่นอนครับผมย้ำอีก